อันนี้พาทุกคนเข้ามาชม ด้านในนะคะเป็นเจดีย์ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน เจดีย์สวยงามนะคะ สวยงามมาก
ไม่มีอะไรคำว่าเลย เลยคืออะไรไม่รู้จัก
นี่คือพญานาคนะคะ ที่ยาวที่สุดเลย เจดีย์ มาเจอน้องช้างด้วยนะคะทุกคนนี่น้องช้าง พาทุกคนมาชม น้องช้าง ด้วยนะคะ นี่น้องช้างของเรา โอ้น่ารักมากเลย นะคะ น้องน่ารักมากเลย
กระดุกกระดิกได้เลย
ไปขอพรกับเจดีย์กันนะคะ ว้าวสวยมากเลย โอ้ยทุกคน อลังการมากค่ะ อ๋อ เราจะพาทุกคนเดินรอบนะคะ เดินรอบเจดีย์ นะเดินรอบเจดีย์กันนะคะ อธิษฐานไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกหัวใจนะคะที่ติดตามช่องพิราวรรณ story ค่ะวันนี้ เราจะเดินอธิษฐานนะคะทำสมาธิไปด้วยกันนะคะ เดินรอบๆเจดีย์นะคะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันด้วยกันนะคะทุกคน สวยงาม เดินรอบๆนะคะ อธิษฐานไปด้วยกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน ทำสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ ได้หนึ่งรอบนะคะ อธิษฐานจิต ขอพรได้เลยนะคะ หลังจากที่เรา เดินสมาธินะคะ ประมาณ สามนาทีนะคะ สมาธิ ที่เรามีจิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ตั้งมั่นเราสามารถที่จะ ขอพรนะคะ ขอพรแล้วก็จะได้รับพรนั้น ทันทีเนื่องจาก จิตของเรา สดใสนะคะไม่ขุ่นมัวเป็นจิตที่บริสุทธิ์ คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นจริงๆนะคะ ครบแล้วนะคะ เราก็จะ เดินทางนะคะลงไปด้านล่าง นะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามากราบไหว้ขอพรเยอะเลยวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุด นะ ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเที่ยว มาส่งสินค้านะคะมาทำงานด้วย หลังจากที่รับออเดอร์แล้วก็มีโอกาสได้มาขอพรที่นี่ นะคะ นี่คือ ทางออกนะคะ พญานาคสวยงามมาก ทุกคน ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ โอเค เราก็พบกัน อี พี ต่อไปนะคะ ตอนนี้เรา ทางออกแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆปังๆนะคะทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ